ครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับและสวัสดีแฟนๆนะครับ จากทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เพื่อนสมาชิกครับวันนี้นะฮะผมมารีวิวนะครับเป็นตัว product นะครับจัดจ้านมากทีเดียวนะครับเกี่ยวกับจอปฏิบัติการ Android นะครับผมบอกได้เลยฮะหน้าจอตรงนี้นะครับเป็น QLED นะครับความคมชัดของเขาเหมือนจริงนะครับภาพนะครับเวลามองนะครับเหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะครับพูดไปก็หาว่าผมโม้นะครับตัว product ตรงนี้นะครับตั้งแต่ผมติดให้กับรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายนะครับเพื่อสมาชิกนะครับให้การตอบรับนะฮะเกี่ยวกับการเข้าแอปต่างๆและการ touch screen ของเขาไวมากทีเดียวนะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าผมบอกเลยว่าอย่างต่อเนื่องนะครับขอย้ำอย่างต่อเนื่องทีเดียวตั้งแต่ผมติดให้กับลูกค้าหลายๆท่านนะครับตามมาชมนะฮะนี่นะฮะเพื่อสมาชิกนะครับที่ผมมารีวิวเพื่อสมาชิกเห็นนะครับผมขออธิบายเกี่ยวกับการติดตั้งก่อนนะครับเห็นไหมครับเขามีกรอบคิ้วนะฮะสวยทีเดียวรถแต่ละรุ่นนะครับเราสามารถติดตั้งนะครับจอปฏิบัติการ Android ตรงนี้ได้นะครับผมขอบอกอีกสักนิดนะครับแรม8นะฮะรอม128ระบบการทัชสกรีนหายห่วงทีเดียวและในการโหลดแอปต่างๆนะครับตรงนี้ได้อย่างมากมายทีเดียวนะครับอันดับแรกนะครับนี่นะฮะผมมาให้ดูฟังก์ชันนะครับที่เป็นไฮไลท์จอปฏิบัติการ Android หน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอนะครับ QLED นะครับเวลามองนะครับแหมภาพของเขามันคมชัดจริงๆนะครับเพื่อนสมาชิกนะฮะตอนนี้นะครับผมได้ทำการแยกเป็น2หน้าจอให้เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับตรงนี้เป็นฟังก์ชันนะครับที่รองรับนะครับตรงนี้เป็น Google Map นะครับเพื่อนสมาชิกครับเราพูดถึง Google Map นะฮะ ถนนบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางสมัยนี้นะครับอาจจะมีการนะครับตัดถนนนะครับทะลุซอยนี้ไปออกซอยนู้นโดยเราไม่รู้เลยนะครับว่าเขาได้ทำถนนเพิ่มและตัดถนนใหม่แต่ Google Map ตรงนี้รู้นะครับเพื่อล่นระยะทางให้กับเรานะครับ และประหยัดน้ำมันและประหยัดเวลาให้กับเราด้วย ตรงนี้นะครับเราสามารถนะครับเรากด พิมพ์นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าเป็นภาษาไทยนะครับโดยทัศนวิสัยในการขับขี่เพื่อนสมาชิกอาจจะไม่สะดวกในการพิมพ์นะครับไม่เป็นไรไม่สะดวกไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถนะครับสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับผมกดนะครับ ไปเซ็นทรัลเวสเกต นี่นะฮะ
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังซอยหมู่บ้านคาซ่าวิลล์ ราชพฤกษ์ รัตนาธิเบศร์ 2
เป็นไงครับมุ่งหน้าทางใต้นะครับไปทางคาซ่าวิวนะครับถนนรัตนาธิเบศร์เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับตอบโจทย์ลูกค้าทีเดียวจากร้านผม10 นาทีนะครับถึงที่หมาย แหมการขับขี่นะครับนะฮะอยู่ด้านซ้ายนะครับการมองชัดใสนะครับแหมสวยทีเดียวนะครับส่วนด้านข้างนะครับว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับที่นั่งอยู่ด้านหลังแล้วก็ให้ความบันเทิงอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ผมบอกเพื่อสมาชิกเมื่อสักครู่นี้นะครับภาพเสมือนจริงเรามาดูกันปึ๊บ เห็นไหมฮะ สวยทีเดียวนะครับ ระบบการ touch screen ไหลลื่นนะครับขอแนะนำหน่อย เห็นนะฮะ เพื่อนสมาชิกผมบอกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับแหมแรม8 ROM 128 ไวมากทีเดียว นะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะฮะเราสามารถนะครับนี่เลยครับ control นะครับที่พวงมาลัยได้เลยนะฮะ เพื่อนสมาชิกครับ ที่ผมบอกภาพคมชัดนะครับ ผมต้องให้เพื่อนสมาชิกดูอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกเช็คอ๋อ นะฮะขยายภาพนะครับ นี่เลยนะฮะ เป็นภาพแบบว่า นะครับ มองเราตัดภาพออกไปนะครับแล้วดูตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะสวยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวนะครับเราตัดตัวหนังสือออกไปนะฮะ เราต้องการกลับมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถกดเข้าไปปุ๊บ นะครับ เรามีให้เลือกต่างๆเลยนะครับ เรามาดูกันนะฮะต่างๆ นี่อันนี้นกอันนี้นกอันนี้นะ เพื่อนสมาชิกครับ ผมบอกเพื่อนสมาชิกทราบอย่างนี้นะฮะ ในการปล่อยสัญญาณนะครับผมนะฮะการแชร์ hotspot นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS นะครับผมหรือว่าเป็นระบบ Android นะครับเราสามารถแชร์ hotspot ได้นะครับ ตอนนี้นะฮะที่กำลังหมุนๆอยู่นี้ผมกำลังอธิบายเพื่อสมาชิกรับทราบนะครับ เนื่องด้วยนะครับตรงนี้นะครับเป็นจอปฏิบัติการ Android นะครับเป็นจอตัวใหม่นะครับ สามารถใช้ซิมนะครับที่เป็นอินเทอร์เน็ต นะครับผมเราสามารถนะครับมีตัวเสียบซิมนะครับใช้ซิมได้ นะฮะเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกครับเพื่อนสมาชิกนะฮะต้องการนะครับหน้าจอตรงนี้ให้เป็นภาพใหญ่นะครับ ตรงนี้นะฮะเนี่ยหมุนๆตรงนี้ผมอยากจะให้ขึ้นอย่างนี้เพื่อสมาชิกเห็นนะครับ บางท่านนะครับได้ทำการเชื่อมต่อแล้วแล้วถามว่าทำไมหมุนนะครับ ตรงนี้ผมบอกได้เลยนะครับผมอยู่ที่ในการแชร์ hotspot ของท่านนะครับ ความไวนะครับเขารองรับการเสถียรของเขารองรับอยู่แล้วแรม8 ROM 128เห็นไหมครับการหมุนของเขานะฮะตรงนี้หายากมากเลยนะครับ ที่ผมต้องมารีวิวในการหมุนให้ดูตรงนี้นะครับ ปกติจะเสถียรและไวมากครับ อันนี้ผมจะอธิบายเลยนะครับ ในการเชื่อมต่อของเขานะฮะ ระบบ iOS นะฮะหรือว่าเป็น Android การแชร์ hotspot เข้าไป นะครับผมนะฮะเพื่อในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แต่ผมนะฮะได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นภาพที่ค่อนข้างหายากนิดนึงนะในการหมุนนะครับปกติแล้วเขาจะเสถียรมากนะครับ ในการหมุนตรงนี้ถ้าผมย้อนกลับไปนะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับในการแชร์ hotspot ขึ้นทุกอย่างนะครับ ขึ้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะฮะเนื่องด้วยนะครับจอปฏิบัติการ Android ตรงนี้นะครับ ที่ผมแถมให้นะฮะเกี่ยวกับนะครับการใส่ซิมของเขานะครับ เป็นซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ เราไม่ต้องการแชร์ hotspot นะครับ เราสามารถใส่ซิมได้เห็นไหมครับ รองรับทีเดียว ระบบการ touch screen ของเขา นะภาพนี้คมชัดนะครับนะฮะการทำงานของเขาก็แหมทำงานอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมเดินทางไปเวสเกตนะครับ เห็นไหมครับ GPS ในการจับนะฮะยังไม่เดินทางสักทีนะฮะ เห็นไหมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับการทำงานของเขาอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับเห็นไหมฮะ เพื่อนสมาชิกครับภาพตรงนี้เป็นภาพสดๆเลยนะครับผมจะไม่มีการนะครับการตัดต่อนะฮะให้เพื่อนสมาชิกเห็นเลยว่าของจริงนะฮะที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ได้ทำการ present ตัว product ใหม่ๆนะครับผมเห็นไหมครับจัดจ้านนะครับในย่านราชพฤกษ์เลยนะฮะร้านผมนะครับในการติดตั้งนะครับ จอปฏิบัติการ Android นะครับแหมสวยจริงๆนะครับเพื่อนสมาชิกครับถ้าเพื่อนสมาชิกนะฮะต้องการนะครับให้ภาพ YouTube นะครับให้เป็นขยายภาพจอใหญ่ตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับปึ๊บ ดูนะครับนี่นะครับ สวยทีเดียวนกแก้วนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับผมสนใจนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งนะครับจอปฏิบัติการ Android ตรงนี้เป็นเวอร์ชัน11 นะครับ เป็นจอที่มาใหม่นะครับแรงทีเดียวนะครับจัดจ้านในย่านนี้ราชพฤกษ์นะครับจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับผมขอฝากด้วยนะครับเห็นไหมครับสวยทีเดียว หน้าจอ QLED นะฮะตรงนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะที่นั่งอยู่ด้านหลังนะครับในการมองถ่ายทอดตรงนี้นะครับ นะสวยมากนะครับ เรากดกลับนะฮะ ปึ๊บ กลับไปนะครับเรา back กลับ ไปดูหน้าจอหลักกันมั่งนะครับเพื่อนสมาชิกครับ เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับย่อมาเป็นภาพเล็กได้นะครับ เรามีแอปต่างๆนะครับไม่ว่าเป็น YouTube นะครับ นะในการโหลดแอปนะครับต้องไม่พลาดนะครับเกี่ยวกับนะครับ Play Store นะครับผมเอาเขียนตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ กดดับไปก่อนนะฮะปึ๊บ นะครับเห็นไหมฮะเรามี YouTube นะครับหรือว่ามีทีวีนะครับและที่พลาดไม่ได้นะครับคอหนังนะครับ Netflix นะครับกดเข้าไปนะฮะในการเชื่อมต่อครับให้ Account เข้าไปนะครับเพื่อสมาชิกนะครับที่เป็นคอหนังเห็นนะตรงนี้นะครับตอบโจทย์ลูกค้าทีเดียวนะครับการเข้าสู่ระบบนะครับ Sign in เข้าไป นะฮะ ผมบอกได้เลยนะครับจอตัวนี้นะครับแหมปี๊ดป๊าดจัดจ้านนะครับผมต้องมารีวิวตัว product ใหม่ๆนะครับขอย้ำนะฮะตรงนี้แรม8 ROM 128 ระบบการ touch screen ไหลลื่นทีเดียวเมื่อช่วงที่แล้วเห็นไหมครับการหน่วงเขาเนี่ยฮะตรงนี้นะครับเป็นภาพจริงๆนะฮะที่ผมต้องการถ่ายทอดเลยครับว่าถ้าเพื่อสมาชิกนะครับการเชื่อมต่อนะครับหรือการเชื่อมต่อไม่ได้นะครับหรือว่าเน็ตหลุดนะครับเรากลับมาดูที่สมาร์ทโฟนของเรานะครับการแชร์ hotspot นะครับเพื่อสมาชิกจะเข้าใจอ๋อที่มันหมุนๆอย่างนี้เพราะอะไรเน็ตหมดหรือเปล่าหรือว่าใส่ซิมไม่ตรงร่องอะไรอย่างนี้บ้างนะครับรีวิวนี้ผมบอกเลยว่าหายากมากทีเดียวนะครับเพราะว่าผมจะไม่ได้การตัดต่อจะเป็นของจริงที่หมุนติ้วๆนะครับปกตินะครับการ touch screen ของผมนะครับในการ present ตัว product นะครับผมต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างต้องไหลลื่นนะครับแต่เมื่อสักครู่นี้เราเห็นนะเห็นภาพสดๆแล้วใช่ไหมครับแหม นะครับในการติดตั้งนะฮะผมจอปฏิบัติการ Android ในรถ Toyota Fortuner ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อสมาชิกท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆนะครับอย่าลืมนะครับ มาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ และเพื่อสมาชิกนะฮะ จะพบกับทีมงานที่ติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงานของผมนะครับ ช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ